ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟพิษณุโลกค่ะ กำลังมารอรถไฟ ขึ้นไปเชียงใหม่กันค่ะ
ซึ่งการเดินทางไปเชียงใหม่ครั้งนี้ของเรานะคะ ทริปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นทริปที่เดินทาง อยู่เชียงใหม่หลายวันมากๆเลยนะคะ ประเด็นแรกที่เราจะไปก็คือเพื่อไปงาน Cmu Marathon ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และก็ดันบังเอิญด้วยนะคะ ที่ใกล้กับช่วงเวลางานยี่เป็งที่เชียงใหม่ค่ะ เราก็เลยจะอยู่เที่ยวงานยี่เป็งที่เชียงใหม่กันก่อนด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปถัดไป ของทริปเชียงใหม่ของเราด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นย่อยๆออกมาอีกหลายทริปเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคลิปนี้งานวิ่ง Cmu Marathon จะเป็นยังไงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปวิ่งแล้วค่ะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเจอกันที่งานวิ่งเลยบาย ค่ะเราก็เดินออกจากโรงแรมเพื่อไปที่หน้ามอชอค่ะ เวลานี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่นักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะคะ ต้องมาวิ่งผ่านแล้วก็ทำการปิดถนนด้วยนะ ระดับฮาล์ฟกับระดับมาราธอนเขาวิ่งย้อนกลับมาแล้วค่ะ เรากำลังจะวิ่งไปแข่งอยู่เลย สู้ๆนะคะ ดูค่ะ โอ้ ฟิตมากเอาหมาหมาไปวิ่งตัดหน้าเลยเขานี่ ก็มาอยู่ที่หน้ามอแล้วนะคะ เริ่มมีนักวิ่ง full กับ half วิ่งสวนเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ เข้าไปเช็คอินของเราก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันป้ายหน้ามอก่อน ในเวอร์ชันนี้ไม่ได้วิ่ง <laughs> คือเป็นนักวิ่งสายเช็คอินนะคะ เช็คอินตลอดระยะทางวิ่งค่ะ นี้ทันสมัยมากเช็คอินผ่านมือถือนะคะ อันนี้เราก็เข้าจุดเช็คอินมาแล้วในเวลาหกโมงเช้าค่ะ เดี๋ยวหกโมงครึ่งเราก็จะได้ไปวิ่งกันแล้ว
สำหรับงาน Cmu Marathon ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จัดขึ้นวันเดียวรวมกันเลยทั้ง Full Half Mini แล้วก็ Fun Run ค่ะ ซึ่งพื้นที่ของมช.ก็มีจำกัดอยู่นะคะ ก็อาจจะตะกุกตะกักกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็มาจอยๆ แต่ว่า Fun Run เนี่ยจะสนุกมาก เพราะว่าจะเป็นงานวิ่งงานแรกที่ได้วิ่งเข้าไปในสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
ท้ายนะคะ นี่ออกมาแล้วทุกคน ไปเที่ยวกัน ตอนนี้เรา วิ่งอยู่ที่ป้ายหน้ามอแล้วนะคะ แต่กำลังจะวิ่งไปที่สวนสัตว์ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้า สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ ผ่านป้ายสวนสัตว์เชียงใหม่มาแล้วนะคะ เรียกได้ว่ายังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูสัตว์ต่างๆกันเลย เย้ นี่วันนี้เข้าฟรีนะคะ มาผ่านตรง ช้างตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูป ตอนนี้เราก็มาปลุกสัตว์กลุ่มแรกแล้วนะคะที่เราวิ่งมาถึงค่ะ น้องฟลามิงโก เห็นไหมคะอุ้ยตอนนั้นก็มีสัตว์ ก็คือ ไม่ได้สนใจการวิ่งเท่าที่ควร คือ สัตว์ตัวที่สองนะคะที่เรามาเจอสวัสดีน้อง เอ้าน้องหันตูดให้แล้วค่ะ ใส่กระตูดน้องกัน ทุกคนตรงนี้มีจิงโจ้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยอุ้ยน้องดูใหญ่เลยปกติเราดูสัตว์วันนี้สัตว์ดูเราอุ้ยกระโดดใหญ่เลย น้องอุ้ยน้องจะกระโดดโชว์ใหญ่เลยอยากวิ่งบ้าง อุ้ยน้องน้องจะกระโดดมาหาเราไหมเนี่ยนกอะไรคะเนี่ย นกกระจอกเทศค่ะใช่ไหม น้องน้องงง น้องอีกตัวสองตัวข้างในอีกเยอะเลย ดึง ก็คือไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแน่เลยนะคะเลยแน่นอนค่ะ อ่ะหุยตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้น้อง อันนี้ชื่อว่า ลิงอ้ายเหนียนะคะโอ้ยน้องมังกล้อง น้องมังกล้องด้วยค่ะ มีอีกไหมคะอันนี้ลิงกังเหนือนะคะ ลิงกังจิ๊ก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  ไหนมีอีกไหมคะลิงกังนะคะอันนี้คือลิงกัง จิ๊กจิ๊ก สนุกมากเลยอันนี้ลิงวอกนะคะวอกวอกวอก วอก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  วอก นี่คือ ส่วนการแสดงสัตว์ตระกูลลิงค่ะอุ้ยเหมือนได้กลับมาเจอเพื่อน เรากลับมาวิ่งกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูว่าอุ้ย เด็กๆน่ารักจังเลยวิ่งตั้งแต่เด็กเลย คือหมีขอนะคะแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ตื่นนะคะ น้องน้องตื่นยังน้องแอบอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวโผล่มาจะเอ๋ รูปปั้นหมียักษ์นะคะ เราต้อนรับเรา แต่เรามาวิ่งตอนเช้านะคะ สัตว์บางตัวก็ยังไม่ตื่น นี่ อ้าว ไม่ใช่หมี ดูน้องสิงโตเป็นน้องหมีเฉยเลยค่ะ มาวิ่งจริงๆนะคะ ไม่ได้แอบมาเที่ยวสวนสัตว์เลยค่ะ อุ้ยเราได้ยินเสียงน้องข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างหน้าเป็นตัวอะไร ยิ่งผ่านบริเวณวัดกู่ดินขาวด้วยนะคะ น่าจะเป็นโบราณสถาน ของเมืองล้านนาค่ะ ตอนนี้วิ่งไม่ไหวนะคะ เนินมาก เราก็เดินเพลินๆมาที่สองกิโลแล้วค่ะ ตรงจุดนี้ก็มีน้ำบริการด้วยนะคะ มากินน้ำกันเถอะ ทุกคน ให้เป็นขวดเลย แล้วก็ ถือไปกินต่อได้ อ่ะเอาเป็นขวดแล้วกันนะคะ เออด้านนี้ก็น่าก็มีนี่ โอเค นี่เอาเป็นขวดเก็บไว้กินระหว่างทาง นี่ไม่ใช่ทางธรรมดานะคะ ต้องเดินลงบันไดกันด้วยนะคะ ไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนะคะ มีปริมาณผู้คนแออัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางจะเดินได้ประมาณแค่สองคนเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ให้วิ่งอย่างเดียวนะคะ ให้เดินด้วยนะคะ ชันมากเลยอะ แล้วเรามาดูนกกระเรียนหงอนผู้เทากันนะคะ น้องตื่นมาแล้วนะ เห็นไหม อยู่ข้างบน นี่สวยงามมาก เห็นปะ เราก็ผ่านตรงจุดที่เป็นบันไดดักทางมาแล้วนะ พอบันไดดักทางเสร็จเนี่ย เราก็มาลงวิ่งลงเนินกันแบบชิวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเนินต่อ เป็นเส้นทางที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ข้อเข่าต้องดีมาก คือบ้านน้องแพนด้านะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามีน้องแพนด้าอยู่ข้างในบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับน้องแพนด้ากันนะคะ เย้ นี่น้องแพนด้า ไปต่อ <laughs> ไปถ่ายรูปค่ะ ไปถ่ายรูป นี่ก็คือแผนผังสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ก่อนเราจะไปวิ่งกันต่อเรามาดู น้องสารพัดสัตว์กันตรงนี้กันค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน มีน้องกำลังแอบมองแล้ว ฮัลโหล เฮ้แล้วก็มีเลียงผาด้วยนะคะ เขาสวยงามมาก อยู่กับโซนน้อง สัตว์แอฟริกา ใช่ป่าวใช่โซนสัตว์แอฟริกา โซนน้องฮิปโปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า น้องจะออกมา อุ้ยน้องออกมาให้เราให้เราดูด้วย มีชื่อไหมคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ มันนอนในน้ำเหรอคะ ฮะ อ๋อ อ๋อ น้อง ตื่นยัง ขอโทษนะที่มาปลุกตื่นได้แล้ว แอบดูเหรอ ฮัลโหล ฮิปโปจ๋า ไอ หลับต่อเหรอ ก็ได้แหละ โอ้ของกินมาล่อด้วย ตัวแล้วอันนี้ตื่นเพราะหิวล้วนๆเลยนะคะ แล้วเราจะดูน้องกินหญ้ากัน ฮิปโปอุ้ยสามตัว ว้ามัมมัมมัม โอ้คุณลุงแล้วเหรอ คุณลุงหิวแล้วออกไปกินในน้ำแล้ว โอ้เย่แวะมาเที่ยวหานะ กินได้อร่อยนะน้อง คือเป็นงานวิ่งที่บันเทิงมากเลยนะคะแวะถ่ายรูปสัตว์ตลอดการวิ่งเลยค่ะ ก็กลับมาทางเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งออกกันแล้วค่ะ บริเวณกองนี้ก็คือ เต่าซูคาด้านะคะ แต่ว่า น้องอาจจะ แอบอยู่ มุมไหนสักมุมหนึ่ง แอบเก่งมากเลยอ่ะ มีวิชาพรางตัว ไม่มี กำลังวิ่งออกจากสวนสัตว์กันแล้วนะคะเดี๋ยวไปวิ่งกันในมอค่ะ สวนสัตว์มานะคะเลยตรงทางขึ้นรถแดงนิดนึงก็จะถึงจุดโค้งที่ทำให้เราพาเข้ามาในวิ่งในมอชอค่ะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย จะมาดูกันนะคะว่าบรรยากาศของมหาลัยเชียงใหม่ยามเช้าที่มีมาราธอนนั้นคึกคักแค่ไหนค่ะ อากาศความร่มรื่นในการวิ่งในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะมีต้นไม้สูงๆเพียบเลยบรรยากาศดีมาก ดูสิคะ ชันมากค่ะ พามาเดินทำไมทางชันๆแบบนี้คะ ลงค่ะ อ้าย ขึ้นแล้วก็ลง ตอนนี้น้องกบได้นำเราไปแล้วนะคะ ย้อนกลับมาเลยค่ะ ลงเนินมาแล้วค่ะ โคตรเหนื่อยเลย ไม่ได้เหนื่อยตอนลงนะเหนื่อยตอนขึ้น เดี๋ยว เราต้องไปวนก่อนอีกรอบนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือวนกลับมาแล้ว อันนี้คือ เพิ่งเริ่มวน ก็วิ่ง ขึ้นเนินมาอยู่บริเวณหลังตึกคณะนิติศาสตร์มชนะคะ บริเวณนี้ก็จะมี จุดให้น้ำแล้วก็ checkpoint อีกจุดหนึ่งด้วยนะ พอแล้วค่ะเลย ครึ่งทางมาแล้วเหลืออีกแค่กิโลนิดๆก็ถึงแล้วจ้ะ ชอตอนนี้นะคะ ปรับปรุงพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะ เป็นร้านนู่นเป็นคาเฟ่อะไรแบบ น่ารักน่ารักสวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็คือร้านสวนนม นี่ มีรูปช้างด้วย น่ารักมาก แสงเช้านี่สวยมากเลย แสงเช้ากับการออกกำลังกายทำให้เราดูดีขึ้นจริง <laughs> มีคนบอกไหม เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปสู่โซนอ่างแก้วกันค่ะ ใกล้ได้เรียนแล้ว นี่มุมนี้ก็อีกเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามมากเลยนะคะ ไว้สำหรับข้ามอ่างแก้วค่ะ ก็ กำลัง เดินผ่านอ่างแก้วนะคะ นี่วิวสวยไหม มีแรงวิ่ง วิ่งไหม วิ่งเถอะ วิ่งนิดนึง วิวสวยมาก ทุกคน คุ้มละที่ตื่นเช้ามาวิ่ง ดูอนาคตเรานะคะ อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วค่ะ อีกประมาณ ไม่ถึงกิโลนะคะ เราก็จะถึง จุดหมายของเราแล้ว ถึง เส้นชัยแล้วค่ะ เราก็วิ่งวิ่งเดินเดินเป็นช่วงๆนะคะ ไอ้ที่เห็นถ่ายคลิปก็คือเดิน แสดงว่าถ่ายคลิปนี่เยอะมาก เดี๋ยว แต่เดี๋ยวตอนเข้าเส้นชัยเราจะ วิ่งเข้าเส้นชัยกันนะคะ เราจะไม่เดินค่ะ เส้นชัยมาแล้ว โอ้ยเหนื่อยมาก เราเรียนกันเถอะ เย้ นี่ได้เรียนแล้ว รู้สึกว่าเราก็ฟิตเหมือนกันนะเนี่ย และตอนนี้ค่ะ ก็ถึงเวลาที่เรารอคอย นั่นก็คือ การไปหาของกินนั่นเอง เย้ ไม่ได้อยากได้เหรียญอะไรเลย อยากกิน คนตอนนี้เรากำลังมาโซนอาหารของฟันรันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง ก็ไม่มีการยืดเหยียดอะไรใดๆ เน้นรีบเดินมากินค่ะ เดี๋ยวหมด ก็จะต้องมาเช็คด้วยนะคะ เช็คเช็คเช็ค นี่ เดี๋ยวเราไปหาชื่อตัวเราเองนะคะ แต่ก่อนเราจะไปหาชื่อเราไปหาของกินกันก่อนค่ะ โอ้มีลูกชิ้นทอดว่าจะไปซื้อกินอยู่นะ ข้าวมันไก่ดีกว่าไหม ดูแบบจริงจัง มี ก๋วยเตี๋ยว มูจุน ซอยหนึ่งและข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าศาลเจ้า น้ำเต้าหู้และโรตีจ้ะ มีอะไรอีก ไปต่อ มี พงศธรซาลาเปาเสวยและอาหารอาหารานมังสวิรัติ โรตี ก็ดีนะคะหนึ่งอัน ก็มาต่อคิวรับ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะคะ เมื่อกี้เราใช้พลังงานในการวิ่งไปเยอะนะคะ เราก็ต้องชดเชยด้วยการกิน ปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้ค่ะ <laughs> น้ำเต้าหู้ค่ะ ข้าวเหนียวหมูต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะรับตรงไหนคะ ค่ะได้ตรงนี้นะคะ เราก็มาต่อรอกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหญิงหนึ่งนะคะ วิ่งมอชอก็คือขึ้นชื่อนะคะ ว่ามีแต่ของอร่อยแล้วก็จัดเต็มมาก ระหว่างรอกินน้ำเต้าหู้ร้อนๆ เราก็ได้ที่นั่งกินอาหารเช้าของเราแล้วค่ะ ก็คือใต้ศาลาธรรมนั่นเองค่ะ นะคะ เราก็จะทำการยืดเส้นยืดสายลงก่อนนะคะ เดี๋ยวมันไลเตอร์นะคะ ข้าวกันเลยค่ะ ก็คือก๋วยเตี๋ยว เจ้า ให้แบบหมูจัดเต็มมาก อืม อร่อย อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมาก จริง ทำมามาค่ะเดี๋ยวจะมากินนะก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นห่อหญิงหนึ่งนะคะ อร่อย อืม เป็นหนึ่งอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากิน อุ๊ ข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะทุกคน นี่ก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ เอาไว้ก่อน และเมนูที่ขาดไม่ได้ โรตี มาดูกันว่าโรตีแบบเย็นๆจะอร่อยไหม อืม หวานชื่นใจ เรามาตามล่าหาชื่อตัวเรากันนะคะ อยู่ไหนเอ่ย ชื่อเราแล้วดึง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 น้ำเปรี้ยวกินละหมดนี่ฉี่แตกแน่ เดี๋ยวเราจะไปเดินถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่อ่างแก้วกันนะคะ มุมนี้ก็คือเด็ดสุดแล้ว อากาศดีมากเลยนะคะ บริเวณริมอ่างแก้วค่ะ อันนี้ลานสังคีตที่เราเคยมารับน้อง อันนี้ก็คือ ทางเดิน เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ค่ะเราก็เดินขึ้นมาถึงบริเวณคันอ่างแก้วแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีคนที่วิ่งมาราธอนกับวิ่งฮาล์ฟที่ยังไม่ได้เข้าเส้นชัยนะคะ วิ่งอยู่ ก็เป็น pacer นะคะ ที่ตามเก็บผู้วิ่งนะ ซึ่งเราก็ต้องมีระยะเวลาตามกำหนดไม่ให้เลยเถิดเกินไป ส่งกำลังใจให้กับผู้วิ่งทุกคนที่ยังวิ่งไม่ถึงนะคะ เราวิ่งเสร็จแล้วสบายใจถ่ายรูปเล่นได้ <laughs> คนที่ยังวิ่งไม่ถึงก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะการมาวิ่ง fun run ที่ Chiang mai University Marathon หรือ Cmu Marathon ก็ต้องปิดท้ายด้วยวิวสวยๆจากอ่างแก้วนะคะ แล้วก็เหรียญรางวัลของเราตอนนี้วิ่งปีละครั้งนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งฉันจะกลับมาวิ่งมาราธอนให้ได้นะ หวังว่าจะได้ทำคลิปวิ่งมาราธอนให้ทุกคนได้ดู แต่อีกหลายปีหน่อยลดน้ำหนักก่อน <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เที่ยวทะเลกัน หาผู้ชายที่เขาพอจะเป็น บ๊ายบาย